สวัสดีครับ พบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามช่อง YouTube เว็บไซต์ เทสกอร์นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะไปสรุปผลคลิปเมื่อวานนะครับ ก็ให้สูงไปที่โรม่านะครับสามลูกนะครับ ก็จะกินเต็มไปนะครับ จบที่ สองสาม นะครับ แต่สเต็ปเราพลาดคู่เดียวนะครับ คู่โบเดกิมนะครับ เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ต้องเสียดายมากๆเมื่อวานนะครับ ส่วนวันนี้นะครับบอลโปรแกรมบอลค่อนข้างน้อยนะครับ ผมไปวิเคราะห์บอลบุนเดสลีกานะครับ เยอรมันนะครับ เป็นบุนเดสลีกาสองนะครับ คู่ระหว่าง เอส เอส วี ยานเลเกนนะครับ พบเบเมนนะครับ ก็ราคาสูงเปิดมาที่ สอง ลูกครึ่งควบสามนะครับ ตอนนี้ไหลไปที่ สาม ลูกนะครับ ผมก็กดไปแล้วนะครับ เป็น สอง ลูกครึ่งควบสามนะครับ ราคาต่อก็จะเป็นราคาปอนะครับ ราคาปอก็สามารถบุกได้ทั้งคู่นะครับ มีประตูทั้งคู่นะครับ เราก็จะไปดูที่สถิติที่พบกันนะครับ สถิติที่พบกันนะครับ ก็จะเป็นบอลต่ำไปนะครับ เพราะว่าเคยพบกันแค่นัดเดียวนะครับ ส่วนเจ้าบ้านนะครับ วันนี้นะครับ ก็เป็นบอลสูงซะห้านัดนะครับ จากห้านัดนะครับ ส่วนทางฝั่งเยือนนะครับ เบเมนนะครับเพิ่งชนะมา สี่ศูนย์ นะครับ เป็นบอลสูง สาม นัดนะครับ บอลต่ำสองนัดนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็ได้ลงสเต็ปไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ผมเลือกเบนเมนนะครับ เต็งสูง สองลูกครึ่งควบสามนะครับ โคโลน สองลูกครึ่งควบสาม เอ็กเซลซิเออร์นะครับ สูง สามลูกครึ่งควบสี่นะครับ ก็วันนี้นะครับ เป็นบอลสูงแน่นอนนะครับ เจ้าบ้านบอลสูงถึง ห้า นัดนะครับ วันนี้มาเจอเบเมนนะครับ เป็นดีกรีบอลลีกใหญ่นะครับ แต่ว่าตกมาเล่นชั้นนะครับ วันนี้ครับ ฟันธงให้อยู่สูง สองลูกครึ่งควบสามนะครับ คู่เบเมนนะครับ เป็นบอลบุกได้ทั้งคู่นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานบอลบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ